เลขเด็ดเหม่งจ๋ายมีแต่ได้ได้ได้ สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการเลขเด็ดเหม่งจ๋ายนะคะ พบกับนิมทุกเดือนเดือนละสองครั้งก่อนวันหวยออกค่ะ เลขไหนที่มันเด็ดเลขไหนที่มันโดนเลขไหนที่มันปังมาให้ เรียกได้ว่าคัดมาแบบเน้นๆว่าเลขไหนจะมีลุ้นที่สุดในแต่ละงวด ผ่านอะไรบ้าง ผ่านสถิติย้อนหลังค่ะ ผ่านข่าวดังรวมถึงสูตรศาสตร์แห่งการคำนวณตัวเลข เพราะเลขเด็ดเหม่งจ๋ายมีแต่ได้ได้ได้ เรามาเริ่มกันนะคะ กับงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และจากสถิติย้อนหลัง ยี่สิบ ปีนะคะ ของงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมสำหรับเลขเด่นนะคะ นั่นก็คือเลข ห้า ค่ะ ส่วนเลขรองที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือ สี่ หก เก้า ค่ะ ซึ่งตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยเลขที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามันออกด้วยกันถึง สอง ครั้ง นั่นก็คือเลข ห้าเก้า ค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ เลขเด่น ห้า เลขรอง สี่ หก เก้า ค่ะ เรื่องสถิติผ่านไปนะคะ เรามาดูตัวเลขเด่นจากข่าวดังกันบ้างค่ะ จากฝั่งการเมืองค่ะ กับการปฏิบัติหน้าที่บนเวทีโลกของนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยค่ะ ที่เดินทางไปประชุมที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะ คือก่อนที่ท่านจะเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ท่านได้ไปลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งการไปปฏิบัติงานครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีคลิปปล่อยออกมาในโซเชียลนะคะ ประมาณว่าท่านนายกเศรษฐาดุตำรวจให้ลงมาปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ก่อนที่ท่านจะออกมาชี้แจงผ่านแอปพลิเคชัน X นะคะ ว่าท่านไม่ได้ดุแค่ให้ดับเครื่องยนต์เท่านั้น แต่สิ่งที่เหล่าบรรดาคอหวยสนใจเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการชี้แจงค่ะ แต่เป็นเรื่องของตัวเลขบนรถนายตำรวจท่านนั้นค่ะ ซึ่งเรารวบรวมมาให้แล้วนะคะ หมายเลขข้างรถตำรวจนะคะ ก็คือเลข ห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ และหมายเลขทะเบียนรถนะคะ ก็คือ หนึ่ง ขอไข่ต่อเต่า เก้าเก้าสาม กรุงเทพมหานครค่ะ มาถึงข่าวพิธีใหญ่นะคะของสายมูนะคะ นั่นก็คือพิธีบูชาพระพิฆเนศค่ะ หรือวันคเนศจตุรถีนะคะ ซึ่งเป็นวันประสูติขององค์พระพิฆเนศตามตำราอินเดียนะคะ และเชื่อกันว่าในวันนี้องค์พระพิฆเนศนะคะ จะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์เพื่อประทานพรให้กับผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาท่านนะคะ ซึ่งเทศกาลนี้จะมีการจัดพิธีกรรมบูชาและเฉลิมฉลองนานถึง สิบ วัน สิบ คืน และในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะแต่เรื่องของตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับพิธีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นการประกอบพิธีนะคะ แต่ว่าในระหว่างประกอบพิธีเนี่ยเกิดพายุพัดกระหน่ำค่ะ เขาบอกว่าต้นไม้เอ็นไหวน่ากลัวเมฆหมอกดำทะมึนเลื่อนตัวเคลื่อนตัวมาค่ะ แต่ธูปเทียนในพิธีไม่ดับ โดยเฉพาะธูปที่ปรากฏตัวเลขนะคะ ไหม้จนแบบว่าเห็นตัวเลขชัดเจนขึ้นมา สาม ตัวเด่นชัดเลย งานนี้เนี่ยบรรดาคอหวยก็ไม่รอช้าค่ะ เตรียมนำเลขจะไปเสี่ยงดวงกันในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วนะคะ และตัวเลขนั้นก็คือ แดห้าห้า ค่ะมากันที่อีกข่าวหนึ่งเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นข่าวดังของวงการสีกากีเลยค่ะกับการบุกค้นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะซึ่งเป็นบ้านที่ท่านซื้อไว้เพื่อเป็นบ้านพักให้กับลูกน้องห้าหลังเพื่อหาเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ทีนี้เรามาดูเรื่องของตัวเลขกันค่ะสำหรับบ้านที่ถูกค้นนะคะก็คือบ้านเลขที่ เก้าทับหนึ่งสี่เจ็ด และ เก้าทับหนึ่งสี่แปด ค่ะซึ่งการเข้าค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนใช่ไหมคะหลายคนก็เลยอดตั้งข้อสงสัยไม่ได้ว่าทำไมการค้นบ้านเนี่ยถึงเกิดขึ้นก่อนวันที่จะแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพียงแค่สองวันเท่านั้นโดยวันที่แต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาและเรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับท่านผบตรคนใหม่คนนี้กันเลยค่ะบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลอายุ ห้าสิบเก้า ปีและดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ ได้ตัวเลขจากข่าวดังกันไปแล้วนะคะมาถึงตัวเลขที่ได้จากสูตรศาสตร์การคำนวณของเลขเด็ดเหม่งจ๋ายนะคะเตรียมจดกันไว้ดีๆนะคะและงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะคะเลขเด็ดเหม่งจ๋ายมีแต่ได้ได้ได้เลขเด่นก็คือเลข คือเลขห้าค่ะส่วนเลขรองนะคะก็คือเลขเก้าและเลขรองอีกตัวก็คือเลขเจ็ดค่ะย้ำอีกทีนะคะเลขเด่นห้าเลขรองเก้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด สามตัวนี้สามารถจับคู่ได้ตามอัธยาศัยใจปรารถนาค่ะขอให้คอหวยทุกท่านถูกหวยกันทั่วหน้ารวยฟ้าผ่ารวยฟ้าประทานถ้าถูกใจชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่กับเลขเด็ดเหม่งจ๋ายมีแต่ได้ได้ได้งวดหน้าสวัสดีค่ะ